โอ้โหโอ้โหไปเลยลูกไปเลยลูกไปเลยไปเลยโอ้โห มันติดเชือกเดียวสวัสดีค่ะโอ้โหผู้บ่าวบัวบานมาแล้วนี่มีหางตาเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะก็ อ่าได้มา งานงานวันเกิดใช่ไหมงานวันเกิดน้องมิ่งนะคะ งานวันเกิดน้องมิ่งนะคะนี่กับพี่ปีใหม่แล้วก็พี่โมเมนะคะ มีหลายๆเชือกมากเลยฝั่งนี้จะเป็นพี่บัวบานนะคะอ้วนจะอดใจไม่ไหวแล้วนะแม่ อ้วนโยกย้ายใส่สะโพกอดรอไม่ไหวทางนู้นจะเป็นน้องจ่อยนะคะน้องเลิศรักน้องน้องธันวาน้อง หลายๆน้องนะคะฝั่งนู้นจะเป็นน้องอุ้มบุญนะคะ มันจะเป็นน้องมิ่งนะคะฝั่งทางนี้เนาะ นี่นะคะเด็กๆก็พากันมาโอ้ยอ้วนไม่ไหวแล้วแม่ แม่อ้วนไม่ไหวแล้วโอ้ยขอชิมแน่ขอชิมแน่ <laughs> อ้วนจะใส่โบใส่กระเป๋ามาเป็นเอกลักษณ์ของอ้วนนะคะ อ้วนจะไม่ไหวแล้วนะแม่ มันยั่วยวนเหลือเกิน อ้วนจะทนไม่ไหวแล้ว เนอะค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มาปาร์ตี้โต๊ะจีนบ้านน้องมิ่งนะคะ วันนี้มาปาร์ตี้โต๊ะจีนบ้านน้องมิ่งจ้า ยืนใกล้พี่บัวบานเลยไม่ไหวแล้ว พี่บัวบานก็ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อ๋อไม่ไหวแล้ว อ้วนโยกย้ายสายสะโพกใหญ่เลยนะคะ มันยั่วยวนขนุนมันหอมสับปะรดมันน่ากินจังเลยคุณแม่ค่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ดูมีขนุนมีกล้วยมีเอ่อมันแก้วมีสับปะรด มีแตงกวามีอ้อยนะคะวันนี้ นะคะมันไม่ไหวแล้วแม่ มันต้องแล้วแม่มันอดใจไม่ไหวแล้วมันหอมเหลือเกินคุณแม่ค่ะ <laughs> ความน่ารักของเด็กๆนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาช้างเด็กๆกันนะคะช้างเด็กๆอ่า อ่า <laughs> หิวแล้วคุณพ่อค่ะหิวแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอน้องมิ่งสักครู่นะคะ รอน้องมิ่งสักครู่นะ ทางนู้นหรือเปล่าคะทางนู้นค่ะ
นี่
<laughs> อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
หิวแล้วครับหิวแล้ว
<laughs> ยั่วยวนเหลือเกิน
ไม่ใช่ครับถ้ารอนานนี้กลัวเป็นเบาหวาน
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เกาะอยู่นี่เกาะอยู่นี่ เกาะอยู่นี่เกาะเบียนอยู่นี่เบียนเบียน เอ๊ะ ใจเย็นลูกใจเย็น
อืมอ้วนจะอดใจไม่ไหวแล้ว อ้วนจะอดใจไม่ไหว
อะไรเนี่ย
อดใจไม่ไหวองไม่กินสับปะรดอีก กินกล้วย กินกล้วย แม่ให้กินก่อนหิวมากไม่ไหว อืม ตอนนี้ได้มาปาร์ตี้นะคะ บ้านน้องมิ่ง เด็กๆก็น่ารักกันทุกเชือกเลยนะคะ ไม่ไหวแล้วแม่ กล้วยมันยั่วยวนเหลือเกิน กล้วยมันยั่วยวนเหลือเกิน <laughs> ให้อายกินแน่ให้อายบัวบ้านกินแน่ลูก ให้อายกินแน่ <laughs> นะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว หิว อืม ขอชิมก่อนเลยแล้วกัน อืม ชิมก่อนเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โหยมาแล้วค่ะ <laughs> อ้วนตุ๊ปุ๊กว่าคนอื่นเขาเลยนะคะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ <laughs>
เปิดได้ไหม โอ้ในกระเป๋านี่นะพ่อเสือพ่อสิงห์ครับ
นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ อุ่นๆ มันไม่หนาวอะ แต่ว่าแดดก็แรงอยู่ แล้วก็มีลมนะคะ ก็เลยโอเค อ้วนไม่ไหวแล้ว อ้วนไม่ไหวแล้ว พี่ๆค่ะ อ้วนจะไม่ไหวแล้วนะ ก็พออยู่ทางนี้ค่ะ ถูกจ้าก่อนโอ้โห ถูกจ้าหมดเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วคิดว่าเป็นกล้วย <laughs> คิดว่าเป็นกล้วยนะคะ จะทนไม่ไหวแล้ว
พี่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 
จะทนไม่ไหวแล้วนะแม่แม่ <laughs> ขโมยแล้วเนี่ยขโมยแล้ว
โอ้ย ถอยถอย
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับให้ช้างกิน
ถอย
อ่ะอ่ะให้กินกล้วยก่อนกิน
เลยครับ
งานยัง
อย่า
กล้วยก่อน
ไม่เลิกเลยก็ถอย
คิดมาก โอ้ย
อ่ะเปิดงานเลยเปิดงานเลยอ้วนเปิดงานเลย
งานเจอย่างเดียวครับ บอกใครเดินนะ
มันไม่ไหวแล้วของหวานหวานมันไม่ไหวแล้ว
ช้างนะครับเดี๋ยวเราบังคับควานนะครับ
<laughs>
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เอาเต้นเขาให้เต้นก่อนเอาโอ้โหเต็มที่เลยอย่าเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้สับขาด้วย
<laughs>
เอาไหน
โอ้โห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  นี่โชว์สเต็ปหน่อยแล้วกัน โชว์สเต็ปหน่อยโชว์สเต็ปหน่อยโอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้โห โอ้โหความน่ารักของเด็กอ้วนนะคะวันนี้ โอ้โห หันหมุนทั่วอาทิตย์ไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ไปเลยลูกไปเลยลูกไปเลยไปเลยโอ้โห มันจีเสียบเดียวนะคะ โอ้โห
ได้แล้วเนาะ
<laughs> อันนี้ก็จะทนไม่ไหวแล้วนะคะอดใจกันไม่ไหวแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แอบกินอย่างเดียว
ไปใจเลยครับ
อ่ะกินได้เลยค่ะอ่า ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เอามาอยู่แล้วนะครับ
อ่าฝั่งน้องมิ่งนะคะวันนี้ได้มาร่วมวันเกิดน้องมิ่งนะคะ
ควานห้าคนเอามาอยู่นะครับ
อ๋อ
โอ้โหอ้วนถูกใจมากเลยถูกใจอ้วนมากเลย โอ้โห
อ๋อแบรนด์
ถูกใจกันมากเลย
อาอยู่นะแบรนด์
อ๋อ เป็นยังไง เป็นยังไงสมใจหรือยังหากินแต่กล้วยนะนี่ เด็กอ้วนวับ กินกล้วยยังไงงับ หือถูกใจถูกใจมากเลยแม่แม่จ๋ามันถูกใจมากเลยอ่ะ หากล้วยให้ลูกนะคะกล้วยลูกชอบกินกล้วย อ่า เด็กอ้วนชอบกินกล้วยนะคะ ได้กินกล้วยแล้วอยู่นิ่งเลยแม่อยู่นี่ลูกแม่ไม่ไปไหนค่ะ อือหือ ดูค่ะรีบเกินโอ้โหกินแคนตาลูปด้วย วันนี้ได้กินแคนตาลูปด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้ว อร่อยมาก งับ โอ้หวานหวานฉ่ำๆกินไม่สนใจใครเลยนะคะ มีเหล่ๆพ่อกลัวพ่อหนี เออ กินอยู่นี่แหละลูก กินอยู่นี่แหละ อืมเด็กอ้วนของแม่ เด็กอ้วนของคุณแม่นะคะ เนี่ย อืมคนตัวอ้วน เวลากินก็จะสงบนิ่งประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ก็จะโยกย้ายส่ายสะโพกหน่อยๆ ตอนนี้เวลากินก็จะหืม อ่ะกินมาหม่ำกล้วยเลยลูกมาหม่ำกล้วยนี่คุณแม่ คุณแม่เอากล้วยให้แล้วอ่ะ อ่ะมาหม่ำกล้วยลูก บอพลอยอ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ มัดเลยค่ะ มัดเนี่ย <laughs> น่ารัก โอ้ยได้อะไรมาใส่อีกนั้น <laughs> ได้หมวกใหม่ <laughs> ได้อะไรเขาเอิ้นว่าอะไรเนาะนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ อร่อย โอ้โห อร่อยมากเลย อร่อยจังเลย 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 อร่อย ถูกใจ อิ่มหนำสำราญกันทุกเชือกเลยนะคะวันนี้
โอ้ใส่คอให้เสียไม่
อร่อย อร่อยมากเลย <laughs> โต๊ะไหน จะพังทลายโต๊ะไหนอีกไปไหนนั่น <laughs> โอ้โห อิ่มอร่อยโต๊ะนั้นหมดมาโต๊ะนี้ต่อนะคะ อือหือ
มือสิกินอาหารในพ่อมันนี่คือหลาย
กับน้องผู้สาวอุ้มบุญนะคะ
อิ่มอิ่มอิ่มจะได้หอบลูกสาวกลับบ้านเลยอุ้มลูกสาวกลับบ้านเลย
อิ่มแบบจุกๆเลยนะคะ อ่า <laughs> โอเคขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนอาหารในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง เจ้าภาพด้วยนะคะครอบครัวน้องมิ่งมงคลนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อไปนานๆนะคะ กินแบบ ดูค่ะ อร่อยมากเลยแม่ ถูกใจมากเลย
อันนี้ให้ ให้ปอปอยเก็บจ้าเก็บ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ <chuckles> ติดเลยคุณพ่อ
ติดเลยจ้าติดให้เพื่อนเนี่ย
ติดเลยจ้ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ โบเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้ โบเยอะมากเลย อืม
บ่ได้ครับเสือจะชู้ครับ
เริ่มอิ่มแล้วนะคะ จะนิ่ง ๆ หน่อยเริ่มอิ่มแล้ว <chuckles> อ่า โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากพี่ ๆ กดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ